ทริปนี้ผมจะไปเที่ยวไกลถึงประเทศสเปนโดยที่ไม่มีแม่ออย สเปนนะครับเป็นประเทศที่มีมรดกโลกเยอะที่สุดรองจากประเทศอิตาลี และเมืองที่ผมไปก็ชื่อว่าเมืองมาลากา และเชื่อกันไหมครับว่าสเปนเนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่มีอาหารที่อร่อยมากๆ บอกเลยว่าถ้ามาสเปนต้องมาลองทานอาหารสเปน และนอกจากนี้นะครับผมเองยังได้มีโอกาสมาขับรถซุปเปอร์คาร์อย่าง Porsche Carrera รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวนะกับการเดินทางกว่า สิบเจ็ด ชั่วโมงเลย น่ารักมากเลยนี่เราใช้ผู้หญิงหิ้วกระเป๋าให้เรา
ว่า
สวัสดีตอนห้าทุ่ม วันนี้อาจจะเป็นคลิปที่เราคลิปไปเที่ยวคนเดียว
อย่าบอกไปเที่ยวดิคุณไปทำงาน
เอ้ย ไปทำงานเออไปลองขับรถที่สเปนนะฮะ
เอ อ
เป็น Porsche Carrera จี ที เอส ตัวใหม่
ไม่ต้องร้องไห้นะไม่ได้ไปด้วยอ่ะ
ตอนนี้คือ Energy เต็มที่ แต่แต่แบตเริ่มลงมาเรื่อยๆ เพราะเที่ยงคืนเราจะไปสเปนนะ มาลากา แล้วเราจะแวะเปลี่ยนเครื่องที่โดฮานะฮะ
กาตาร์
กาตาร์นะครับ แล้วก็ใช้เวลา เจ็ด ชั่วโมงบินไป แล้วก็ไปพักอีกประมาณ รอบนี้น่าจะพัก สอง ชั่วโมงกว่าตอนเช้า แล้วก็บินต่ออีก
บินต่อ
เจ็ด ชั่วโมงนะฮะ ดูเวลาในการเดินทางแต่ตอนนี้ถึงมาลากาสเปนเนี่ยก็ สิบเจ็ด ชั่วโมงกว่านะฮะ ก็ลองมาดูนะว่าจะรอดไหม โคตรหนักเลย หลังจากที่เราเช็คอินเสร็จเราก็เข้ามาในเลาส์นะครับเพื่อที่จะรอขึ้นเครื่องกัน โอ้โห ต้องบอกว่าอาหารจัดเต็มมากๆครับ สามารถสั่งเครื่องดื่มอาหารได้แบบไม่อั้นเลยโห อร่อยมากครับ ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกันตีหนึ่งครึ่งละเดินทางกันต่อครับ เป็น flight ดึกเลยคืนนี้ขึ้นมาเป็น business class ก็จะอยู่ด้านหน้านะ จะเป็นที่นั่ง สอง ที่นะครับ legroom ยาวมากแล้วก็มีชุดอำนวยความสะดวกให้ คืนนี้สบายยาวแน่นอน ประมาณตีห้าเครื่องลงที่โดฮากาตาร์นะก็ต้องบอกว่าสนามบินโดฮาเนี่ยเป็นสนามบินที่ดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ ต้องบอกว่าสวยจริงๆครับ ข้างในก็เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศแบบร่มรื่นนะ มีแหล่งช้อปปิ้งเป็นแบรนด์เนมเต็มไปหมดเลย เข้ามาในเล้าของกาตาร์นะฮะโคตรใหญ่ ใช้เวลาเปลี่ยนเครื่องก็ไปนั่งกินข้าวในเล้าเนี่ยประมาณสักหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับแล้วก็ไปรอขึ้นเครื่องกันต่อ ต้องบอกว่าข้างนอกอากาศร้อนมาก สี่สิบกว่าองศาเนี่ยนี่ที่นั่งก็เป็นอีกแบบนึงละ ตอนนี้ก็มาอยู่บนเครื่องแล้วนะครับ ก็วางขายาวแบบนี้เลย นี่มีถุง amenity kit มีเมนูอาหารด้วย starter with เนี่ยครับ เริ่มต้นด้วย lobster กุ้งครับ ไม่พอครับ ขอสเต็กอีกชิ้นหนึ่งนะ กินระหว่างทางนี่เต็มที่นะครับ business class เขาให้กินได้ไม่อั้นเลย มาถึงที่มาลากาสเปนแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ Porsche มารับนี่ข้างหน้า เดี๋ยวเขาพาเราไปนะฮะ นี่มาจากอีกที่หนึ่งอยู่ข้างหลัง Yeah hello South Africa yeah very far from <laughs> น่ารักมากเลยนี่เราใช้ผู้หญิงหิ้วกระเป๋าให้เรา <laughs> โอเค
Hello world.
No And Sarah from German Germany ระหว่างทางไปครับก็เดินทางประมาณ
Germany.
สามสิบ นาที ทางสเปนเนี่ยเขาจะขับพวงมาลัยซ้ายนะ ถึงทางโรงแรมและโรงแรมลาซัมบ้าโฮเทลทางเข้าก็จะมีป้าย เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็คือรุ่นรถที่ผมจะมาขับวันนี้แหละ ทางเข้าไปเนี่ยสวยมากนะครับแล้วก็เจอคันแรกเลยที่เป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง จอดไว้นะครับ มาถึงโรงแรมมีปอร์เช่ตัวใหม่จอดเลย โอ้โห ใจร้อนแล้วอยากจะไปขับแล้วไปเรามาเอาของก่อน
Happy?
Yeah, happy.
Perfect.
Very happy. นี่ก็ถึงห้องแล้วครับ ก็ใช้เวลาโดยประมาณนะครับ สิบแปด ชั่วโมงนะ ค่อนข้างเหนื่อยนะ เดี๋ยวต้องขอพักผ่อนกันก่อน สวัสดีวันที่ สอง นะครับ จากที่เมื่อคืนมาพักนะ ก็บอกว่านี่บรรยากาศดีมากนะ อากาศตอนเช้าที่สเปนเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาครับ แต่พอไปถึงตอนเย็นเนี่ยมันก็ประมาณสักสามสิบ ได้มั้งครับ วันนี้เรา free day นะครับ เดี๋ยวเราจะรอรถมารับนะ เรียกรถเรียกผ่าน Bolt นะครับ เดินทางเนี่ยจริงๆมีขนส่งเป็นรถเมล์ก็มีนะครับ ที่เนี่ยผมก็เอาสะดวกเรียก Uber กับเรียก Bolt เนี่ยก็เรียกได้เลยง่ายๆครับเดินทางสะดวก เที่ยวเมืองมาลากาประเทศสเปนคนเดียวมันจะสนุกแค่ไหนลองมาชมกันครับ มาลากาถือเป็นเมืองสำคัญอีกเมืองหนึ่งของสเปนนะเขาตั้งอยู่ทางตอนใต้ในแคว้นอันดาลูเซีย เสน่ห์ของเมืองมาลากาอย่างหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือวิถีชีวิตที่ไม่เร่งรีบหรือพลุกพล่านนะครับและเมืองนี้ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ และยังเป็นบ้านเกิดของจิตรกรเอกระดับโลกอย่างปิกัสโซวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูกันครับ แดดร้อนน่าดูแต่ แต่อุณหภูมิไม่ร้อนมากประมาณสักยี่สิบปลายๆสามสิบโอเคเดี๋ยวเราดูป้ายตรงนี้นิดนึงอยู่ตรงนี้โบสถ์ที่ดังของเขาเลยนะก่อนกลับนี่จะมาตรงนี้แต่เราเดินได้หมดเลยนะครับทั้งเมืองเลยไปเดี๋ยวเราเดินฝั่งนี้ก่อนดีกว่ากินฝั่งนี้ จุดแรกเลยคือเรามาเดินดูที่ท่าเรือ ซึ่งท่าเรือตรงนี้จะอยู่ที่ฝั่งตะวันตกของประเทศสเปนเลย เป็นท่าเรือที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศสเปนด้วย มันจะเป็นเวิ้งอ่าวเข้ามาใหญ่อยู่เหมือนกัน แล้วก็มีเรือสวยๆแบบจอดเรียงรายนะอยู่ข้างหลังเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบเป็นทางเดินตรงขอบอ่าวแล้วก็ทำดีมากเลยกันร้อนตลอดทางเลย มีเรือสำราญเรือหรูด้วยมาเทียบท่าเยอะมากเลย เป็นท่าที่ใหญ่จริงๆครับ ตรงนี้ก็คือจุดไฮไลท์จุดหนึ่งที่เขาเป็นเหมือนลักษณะ museum นะที่คนจะแวะมาถ่ายรูปได้ด้วย แล้วหลังจากนี้ก็เดินไปเที่ยวต่อที่มหาวิหาร Cathedral of Malaga ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ตัวตึกเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ ด้านบนเนี่ยเราสามารถขึ้นไปชมวิวได้ด้วย เป็นแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆ นี่มองจากข้างนอกออกไปเนี่ยสวยมาก คือจะเป็นโดมสูงมาซ้ายกับขวานะ เป็นโบสถ์ที่ใหญ่มาก ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็เห็นไหมข้างหนึ่งไม่เสร็จข้างนี้เสร็จข้างนี้ทำไม่เสร็จ ตอนนี้ก็จ่ายค่าตั๋วเข้ามานะครับในโบสถ์ของ Cathedral ที่เป็นของมาลากาเลยนะสิบยูโรครับก็ประมาณสี่ร้อยบาท ก็ห้ามใช้เสียงดังนะฮะห้ามใช้แฟลชถามว่าใหญ่ไหมใหญ่มากดูข้างหลังผมความสูงความสูง จริงๆก็จะมีเครื่องแปลภาษาด้วยนะเขาจะอธิบาย นะฮะประวัติของที่นี่นะนี่ก็จะมีคนมานั่งนั่งพักได้นะข้างนอกก็แดดแรง ด้านนอกก็เราเอามาถ่ายได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกัน คนที่ใส่เงินเนี่ยก็จะได้อยู่ในโบสถ์นี่แหละแล้วเดินออกมาถ่ายรูปด้านหน้าได้ คนเยอะมากนะ ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้แล้วหลังจากนั้นเราเดินต่อมาหน่อยเรามาเจอพิพิธภัณฑ์พิกัสโซครับซึ่งเป็นจิตรกรระดับโลกที่เขาเกิดอยู่ที่ประเทศสเปน ก็มีคนมาต่อคิวนะแล้วก็เมื่อกี้เข้าไปแล้วล่ะครับเขาไม่ได้ให้ถ่ายวิดีโอเขาให้ฝากกระเป๋านะฮะแต่ถ่ายรูปได้เดินไปเรื่อยๆอยู่ดีก็มาเจอฮะครั้งหนึ่งในชีวิตถ้ามีโอกาสก็ควรจะไปชมนะเพราะมันเป็นศิลปะระดับโลกเลยพอผมเดินมาอีกสักนิดนึงนะเราก็จะเจอตัวของ Roman Theater นะมันก็จะเป็นเหมือนโรงมหรสพในสมัยก่อนข้างหลังก็คือตัวของปราสาทอาคาซาบานั่นแหละครับเดินตรงนี้เสร็จก็เลยแวะทานข้าวกันก่อน เห็นร้านนี้เขาแบบเฮ้ยคนนั่งทานแบบเยอะมากข้างหลังแบบ ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนี้ด้วยข้างในเต็มไปหมดเลยเดินเข้ามาดูโหเมนูเขาน่าทานมากครับให้ดูครับ กุ้งย่าง โอ้ย กุ้งมันอร่อยอ่ะ ไม่น่าเชื่อ นะ อืม สุดยอดเติมพลังหน่อย เขาบอกว่าอร่อย Thank you Thank you Bye bye ปราสาทอาคันซาบานะ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นเป็นป้อมปราการที่สร้างอยู่บนภูเขาเป็นปราสาทเก่าที่ใหญ่มากๆเราจะเดินจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเป็นระยะทางพอสมควรแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินเต็มไปหมดเลยระหว่างทางนะฮะเดี๋ยวเรา จะขึ้นไปบนนั้นบนนั้นดูคิวดิ คิวซื้อตั๋วโคตรเยอะ ตรงนี้มีป้ายบอกเป็นแมปเลยของ ตัวปราสาทนะครับว่ามีอะไรบ้างปราสาทตรงนี้ทั้งหมดคืออยู่ตรงนี้เราเดินตั้งแต่ตรงแรกไล่ไปผ่านท่าเรือไปนะครับมาเดินมาตรงนี้ตรงนี้เสร็จก็วนกลับมาจะผ่านตรงนี้เดินผ่านมาตรงนี้อ๋อตรงนี้มันมีอะไรด้วยเนี่ยไม่ได้ดูนะเดินมาช่วงเนี้ยแล้วก็เข้ามาเป็นมาดูที่ Cathedral Cathedral เสร็จรู้สึกว่าจะเดินอยู่แถวเนี้ยแล้วก็ผ่านปิกัสโซ Museum เนี่ยตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นปราสาทไปแต่มันสูงมากเลยไม่รู้ไหวหรือเปล่าไปฮะเราขึ้นกันไป อาคาซาบา Roman Theater โรมันนะฮะ อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไรบ้างต่อแถวยาวมากครับ ยาวไปข้างหน้า ข้างหลัง โคตรยาวเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันนะฮะ ต่อแถวยาวมากซื้อยังไงครับเนี่ย <laughs> ได้ตั๋วมางงๆ สามจุดห้า ยูโรประมาณร้อยกว่าบาทนะฮะ ไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง เดินขึ้นมาพักหนึ่งนะฮะ ไกลอยู่เหมือนกัน ก็ข้างหลังก็เป็นป้อมอยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะ เห็นไหม ตอนนี้กลับมาอีกจุดหนึ่งนะเป็นจุดสูงสุดของที่เราขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่ได้สูงสุดของปราสาทนี้นะ อันข้างหลังก็คืออีกทางหนึ่งนะ ขึ้นข้างล่างไป ขึ้นข้างล่างไป อากาศดีมากรอจนคนเข้าไปละ <laughs> ค่อยมาถ่ายไป ข้างหลังนะเป็นวิวแบบ ยิ่งขึ้นมายิ่งเห็นวิวเยอะขึ้นนะฮะ อันนี้ก็คือสูงขึ้นมาอีกอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นป้อมหรือเป็นอะไรเนาะ โอ้โห สวยลมเย็นสบายเลยดูดิ เข้ามาในนี้นะฮะโอ้โหเห็นละเห็นหมดเลยว่ามีอะไรบ้างเราอยู่ตรงไหนเนี่ยใหญ่จริงนะเมื่อกี้คิดว่าสูงสุดแล้วนะฮะ ยังมีรั้วหลังคาบ้านเขาอีกครับคลาสสิกมากดูหลังคาที่สเปนดิวิวนี้คือวิวสวยจริงๆสวยมากขึ้นมาข้างบนอีกจุดหนึ่งนะเป็นเหมือนเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำของที่นี่ฮะ มีอ่างน้ำด้วย เดี๋ยวลองไปดูกันว่า ห้องไหนเป็นยังไงบ้าง นะฮะ เข้ามาอีกห้องหนึ่งนะ มีสระว่ายน้ำด้วยโอ้โหสเปนนี่คลาสสิกจริงดูดิ สระว่ายน้ำข้างหลังผม เออใสมาก มันมีรางน้ำลงด้วยนะ มันมีน้ำไหลมา ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกป้อมอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นเมืองแบบเออวิวด้านนี้เป็นเมืองด้านในเมืองนะคนละฝั่งกับด้านอ่าวด้านนู้นวิวด้านนี้สวยอีกแบบครับดูดิเห็นเมืองเขาเลยเห็นโบสถ์ด้วยที่สร้างไม่เสร็จครึ่งหนึ่งเสร็จครึ่งหนึ่งเห็นไหมฮะ นะฮะที่เป็นคาทีดองเขาลงมาเรียบร้อยนะฮะจากเมื่อกี้ที่ขึ้นไปนะ โอ้โหบอกเลยว่า โคตรร้อน แดดแรงจัดเลยมันมีความเย็นแต่มันมีแดดร้อนมากนะฮะเป็นอีกที่หนึ่งที่ต้องมานะถ้ามาที่นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปเดินในเมืองกันต่อนะฮะข้างหลังดูดิ อาหารวันนี้ก็เป็นกุ้งทอดมีพวกผักทอดด้วยน่าสนใจมาก อืม อืมหืมซีบาสมาอีกหนึ่งตัวฮะโอ้โหจานใหญ่มากดูความวู่วามของผมอีกแล้วนะฮะ อืมหืมสุดยอดเมื่อกี้ได้ของฝากมาด้วยนะของฝากเป็นถั่วนะฮะ เย็นนี้เรามีงานนะครับก็เป็น press conference นะเขาก็ไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Porsche ที่เราจะขับพรุ่งนี้นะก็เลยวันนี้ก็เลยได้มาชม press conference กันนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะพาเรามาทานข้าวกันต่อกริลหน้าเนี่ยมันทำให้รถดูดุมาก เบรกดีเกาะหนึบ เติมได้อีกอะ เหลือ เนี่ย อ่ะ โอ้โห โอ้โหแบบไม่รู้จะพูดยังไงคือมันมันดีมาก วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับอยู่ที่นี่มาประมาณห้าวันยังไม่ได้ให้ชมโรงแรมเลยนี่โรงแรมลาซัมบ้านะครับ Hotel ที่นี่วิวสวยมากตรงนู้นเป็นภูเขาแล้วก็มีบ้านเป็นตึกอยู่บนภูเขาอะคือรีสอร์ททำได้ดีมากต้องบอกว่ากิจกรรมนี้สนุกนะครับได้มีโอกาสไปขับรถด้วยในสนามที่วิวสวยที่สุดสนามหนึ่งแล้วแล้วก็มีการออกแบบโค้งของสนามที่ดังๆระดับโลกเอามาใส่ที่สนามนี้นะครับ instructor บอกคือมันขับแบบสนุกจริงได้ไปขับปอร์เช่นะได้มามาลาก้าต้องบอกว่ามาลาก้าเนี่ยเป็นเมืองที่ตอนแรกที่ผมคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะมีอะไรนะเพราะเราดูจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือดูไม่ค่อยมีที่ท่องเที่ยวเลยเลยแต่พอมาจริงๆแล้วอ่ะสถานที่ท่องเที่ยวคือเยอะนะครับมีที่ช้อปปิ้งด้วยนะตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยเราไม่น่าจะช้อปปิ้งอะไรได้และอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่น่าคิดว่าจะดีนะคืออาหารที่ประเทศสเปนนะครับอาหารที่ประเทศสเปนนี่คือดีซีฟู้ดก็อร่อยนะครับใครมาสเปนเนี่ยต้องลองนะครับเป็นประเทศที่อาหารอร่อยประเทศหนึ่งเลยเดี๋ยววันนี้คงต้องเตรียมตัวกลับไปหาแม่ออยละคิดถึงแม่ออยละบ่ายตรงๆนะฮะเตรียมตัวออกเดินทางไปที่สนามบินมาลากาแล้วนะครับประมาณสักสามสิบนาทีได้เวลา bye bye โรงแรมนี้ละสวยมากๆถึงสนามบินละแล้วก็กำลังไปที่ gate นะฮะเตรียมตัวเดินทางนะสี่โมงเย็นที่นี่ไปถึงอีกเจ็ดชั่วโมงนะฮะไปที่กาตาร์ต่อนะฮะไปโดฮานะแล้วก็รอสองชั่วโมงขึ้นเครื่องต่อไปประเทศไทยแล้วครับอีกเจ็ดชั่วโมงไปถึงเมืองไทยประมาณเที่ยงครึ่งนะฮะฮะตอนนี้ขึ้นเครื่องแล้วฮะก็เวลาประมาณสี่โมงเย็นนะครับของที่มาลากานะผมเลือกเป็น Sesame Seed Tuna นะครับได้เป็นตัวนี้มานี่ อ่าน่าทานมากเลย แล้วก็ตัว main course นะ main course เนี่ยผมเลือกเป็น Black Angus ตัวนี้เดี๋ยวเขารอดูก่อนว่าถ้าไม่ไม่มีคนสั่งแล้วเหลือ portion สำหรับเราเขาให้สอง portion เลยเพราะฉะนั้นผมได้กิน main course สองอันเลยนะได้ beef แล้วก็ได้ตัวของ lobster ด้วยสุดยอดมากดูแลดีมากแล้วเขาบอกว่าเขาจะคอยดูแลเราซึ่งมีหลายคนมากที่ดูแลแล้วก็ตัวไวน์แชมเปญถือว่าโอเคใช้ได้จริงๆมีให้เลือกหลายอันเลยนะ main course อันแรกมาแล้วครับเป็น Black Angus Beef นะฮะนี่น่าทานมาก เยี่ยมเลย จานที่สามมาแล้วจานนี้เป็น lobster ด้วย โอ้ยอันนี้อร่อย นะฮะตอนนี้นะฮะก็เดินทางลงเครื่องมาแล้วนะฮะถึงสนามบินโดฮานะฮะประเทศกาตาร์ใช้เวลาจากบนเครื่องนะเจ็ดชั่วโมงครับเดี๋ยวจะ transit นะครับเปลี่ยนเครื่องใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งจะตีหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องขึ้นเครื่องเลย take off เนี่ยประมาณตีสองเจอกันประเทศไทยครับอีกเจ็ดชั่วโมงครับผม กลับมาถึงไทยเรียบร้อยโดยแม่ออยมารับนะกับการเดินทางสเปนมาไทยก็ประมาณ สิบแปด ชั่วโมง <laughs> มีการ delay เล็กน้อยนะฮะ เกือบไม่ทันเครื่องด้วยตรงช่วงโดฮากาตาร์มาถึงนี่ก็ลงเครื่องไม่ได้ครึ่งชั่วโมง ลงเสร็จสายพานลำเลียงก็ไม่มาส่งสักที ต้องบอกว่าทริปนี้เราสนุกมากๆนะ เพราะว่า
เราคือใคร
เราไปคนเดียว
<laughs> เราก็สนุก
เป็นครั้งแรกที่ไปโดยไม่มีแม่ออยแล้วแบบแม่ออยก็เป็นห่วงเรา เราก็
ไม่นะ กลับมาเร็วเกิน
เออเปิดประสบการณ์แล้วก็ต้องบอกว่า
การเดินทางคนเดียว
เดินทางคนเดียว แต่ทริปนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทาง เอ เอส เลยนะครับ ผู้แทนจำหน่าย Porsche อย่างเป็นทางการแห่งประเทศไทยนะ แล้วก็ Porsche Thailand นะครับ ที่ให้โอกาสไปทดลองขับ แล้วให้เห็นถึงความแตกต่างนะของรถแต่ละรุ่นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็เรียนรู้เลยว่ารถจากค่าย Porsche เนี่ยเขาทำมาดีแค่ไหนนะฮะ อย่าลืมฝากติดตามคลิปอีกคลิปหนึ่งด้วย ที่เป็นคลิปรีวิวรถนะ แต่คลิปนี้เป็นคลิป vlog I'm I'm alone in Spain I'm very hungry papaya ป๊อกป๊อก
อยากกินอะไร ส้มตำหรือกะเพรา
ส้มตำส้มตำยำแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยกะเพรา
เออ อะไรเผ็ดๆไปมาแล้วมา
ใช่หิวมาก ไปครับไปครับไปครับไป bye bye ครับไปครับ